สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ การทำนายนะคะจะมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ เริ่มกันเลยที่ part ของคนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ วันที่ 16-30 นะคะ 8 เหรียญนะคะ 2 ไม้เท้า Page of Cup 4 ดาบ แล้วก็ 6 เหรียญนะคะ บอกเลยนะคะว่าชาวธาตุน้ำค่อนข้างจะมีอิทธิพลนะคะ ต่อสถานการณ์ความรักของคุณ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ด้านสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ คือการโฟกัสไปข้างหน้าเนาะ เรื่องของความรู้สึกในใจเนี่ย ดูจะไม่ค่อยจะมีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่นะคะ โฟกัสไปข้างหน้าทุ่มเทให้กับอะไรบางอย่างอยู่ อย่างเช่นการงาน การเงินหรือชีวิตส่วนตัวนะคะ โฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นนะ อาจจะมีคนเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวบ้าง แต่ก็ไม่ได้เด่นถึงขั้นจะทำให้คุณแบบเปิดใจกับคนคนนั้นแบบเป็นพิเศษนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ย อาจจะวางเขาในลักษณะของความเป็นเพื่อน หรืออาจจะมีเพื่อนของคุณนะคะ แนะนำคนใหม่ๆให้รู้จัก หรือเป็นคนที่เข้ามาผ่านเพื่อน ผ่านคนรู้จักของคุณนะคะ ต่อไปเผื่อบางคนนะคะ มีใครในใจ โอเค เผื่อใครมีคนในใจขอดูสถานการณ์ความรักของคนคนนั้นนิดนึงนะคะ Magician Page of Swords นะคะ 9 ดาบ 9 ถ้วย ขึ้นมา 2 ใบ 6 ถ้วยนะคะ 6 ดาบนะ 6 ดาบ แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ สำหรับตัวเขานะ ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่น หรือคนที่มีอิทธิพลต่อเขานะคะ คือชาวธาตุลม กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่จะต้อง คือมันอยู่ในจุดของการมีตัวเลือกนะ หรือถ้าเขามีคู่อยู่แล้วก็อยู่ในสภาวะของรักซ้อนนะคะ รักพี่เสียดายน้องมีตัวเลือกอยากที่จะเก็บไว้ทุกคน แต่มีโอกาสที่อาจจะต้องเสียนะคะ ตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่งของเขาที่มีไป1คนนะคะ ตึงเครียดพอสมควรแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ยื้ออะไรไม่ได้ ก็เสียไปไม่เท่าไหร่นะคะ เสียไปปุ๊บก็มีเกณฑ์จะได้เจอตัวเลือกใหม่เข้ามาอีกเหมือนกันนะคะ คือ Move on ได้เร็วนะคะ move on ได้ค่อนข้างเร็วสำหรับตัวเขา ต่อไปขอขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมของคุณแล้วก็เขานะ ช่วยเหลือนะคะ แอบส่องแอบดูใครอยู่ แต่ก็ ส่องไปแล้วก็เครียดก็เลยอยากที่จะ อยู่กับสิ่งที่คุณมีความสุข อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ เพื่อนฝูงนะคะ มีคนอยากจะช่วยเหลือ อยากที่จะ คือเขาเห็นคุณเสียใจ เขาก็อยากที่จะให้คุณได้เจอกับความรักดีๆนะคะ จะแนะนำคนดีๆเข้ามาให้กับคุณ แต่ประเด็นคืออาจจะหวั่นไหวบ้าง แต่มันไม่ ได้แบบ รู้สึก ที่จะทำให้คุณเปิดใจให้กับคนคนนั้นได้นะคะ ส่วนคนในใจนะคะ เป็นยังไงเพิ่มเติมพักผ่อนนะคะ เดียวดายนะ ตัวเขาอะ ต่อให้มีคนคุยเยอะนะคะ ตัวเลือกเยอะ หรือมีคนรักแล้วมีตัวเลือกเนี่ย เขาก็ยังรู้สึกว่าก็ยังเติมเต็มเขาไม่ได้เต็มที่อยู่ดีนะคะ คนนึงเติมเต็มแบบนึง คนนึงเติมเต็มอีกด้านนึงนะคะ คนนึงน่ารัก คนนึงสวย คนนึงมีข้อดีแบบนึง ข้อเสียแบบนึง ซึ่งมันไม่ได้รวมอยู่เป็นในคนคนเดียวกันที่เขาต้องการนะคะ แล้วมันก็ยังเติมไม่เต็มสำหรับเขาสักทีนะคะ ไม่ว่าจะมีตัวเลือกกี่คนก็ตามเนาะ ต่อไปนะคะ ความคิดแล้วก็ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ King of Pentacles 3 ดาบ เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจไปเยอะนะคะ หรือหักหลังคุณนะคะ หรือทำให้คุณแบบรู้สึกเจ็บปวดเรื่องของบุคคลที่3นะคะ หรือเรื่องราวของรักซ้อน ถามว่าเขายังคิดถึงคุณไหม ก็มีคิดถึงคุณบ้าง แต่เขาอยากให้คุณมีการ move on เขาอยากให้คุณได้เจอกับความรักที่ดีที่เหมาะสมกับคุณนะคะ เขาเสียใจและเขาก็รู้สึกผิดกับเรื่องราวที่ผ่านมา แต่การที่เขาจะไถ่โทษตรงนั้นคือมองว่าการปล่อยให้คุณได้ไปมีโอกาส ได้มีโอกาสได้ move on ได้เจอกับความรักที่ดี คุณเป็นคนดีในสายตาเขานะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง 10 ดาบ ก็ทำให้เขาทำให้คุณเจ็บปวดมาก แอบคิดถึงบ้างในบางครั้งนะคะ อาจจะฝันถึงบ้างด้วยในบางครั้งเหมือนกัน แต่คุณก็สามารถที่จะทำใจได้นะ คือมันเรื่องราวมันผ่านมาแล้ว มันเป็นจุดที่คุณกำลังฮีลใจนะคะ โฟกัสกับเรื่องใหม่ๆ ในชีวิตของคุณนะคะ ไปต่อกันที่บทสรุปนะคะ จะมีใครเด่นๆเข้ามาบ้างไหมอะ คนใหม่ๆ หรือจะเจอความรักที่สุขถูกใจ คนถูกใจเข้ามาบ้างหรือเปล่าอ่ะ ไปดูกันที่บทสรุปนะคะ Page of Cups นะ คนที่ถูกใจมีเข้ามาแต่ก็ ทำไงอะแต่ก็แบบ คุณก็ยังอยากที่จะอยู่ในโลกของตัวเองนะคะ มันไม่ได้ทัชใจหรือทำให้คุณอยากจะเปิดใจขนาดนั้น ชอบไหมชอบ แต่อยากที่จะวางเขาอยู่ในมุมของความเป็นเพื่อนนะคะ คุณยังกังวลใจที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆ ไพ่ความรักนะคะ ไพ่บอกว่าให้เรามองไปที่มุมบวกนะคะ คิดบวกโฟกัสในสิ่งที่ดีนะคะ เชื่อศรัทธาในความรักที่ดีเสมอนะคะ แล้วไพ่ก็บอกว่า Calling in your soulmate นะคะ จะเป็นการอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ได้เจอกับความรักดีๆนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเหมือนรออยู่เลยว่า ถ้าคุณมีการขอพรก็น่าจะ ให้อย่างที่คุณขอมานะคะ แจกแจงรายละเอียดให้ชัดเจนว่าเป็นคนแบบไหนบุคลิกยังไง ทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะคะ Presentation ต้องมาแล้วจุดๆนี้นะคะ และคนคนนั้นก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ engagement หรือ commitment ในอนาคตด้วยเนาะ part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และขออวยพรให้กับคนที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้นะคะ ได้สมหวังกับความรักปรารถนานะคะ กับคนใหม่ที่ จะเข้ามาจากการขอพรได้โดยเร็ววันนะคะ สวัสดีค่ะ ไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย นะคะ ฝั่งของคุณเนี่ย lovers นะคะ 10 เหรียญ โอ้โห ค่อนข้างจะ in love นะ ค่อนข้างจะ in love พอสมควรนะคะ มีการคุยกันทุกวันคุยกันบ่อยขึ้นนะคะ ทำความรู้จักเติบโตนะคะ อยู่ในช่วงของการเติบโตกันมากขึ้น พยายาม balance นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาพยายาม balance สถานการณ์ balance ความสัมพันธ์แต่มีการเติมเต็มได้ไปในทิศทางที่ดีนะคะ dealing กับคนที่เป็นชาวธาตุดินเด่นมากๆนะคะ มังกร พฤษภ หรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์รู้สึกว่าช่วงนี้มีการเติมเต็มที่ดีนะคะ ดูเขาใส่ใจคุณ คุณใส่ใจเขามีเกณฑ์ที่จะได้ออกเดทกัน นะคะ ออกเดทกันบ่อยขึ้นได้ใช้เวลามากขึ้น หรือได้ใช้เวลาร่วมกันแบบ feel โรแมนติกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะ ระหว่างคุณกับเขา ต่อไป ฝั่งคนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง 9 เหรียญ 6 ไม้เท้า 3 ถ้วย 10 ถ้วย เหมือนเขาจะเจอคนที่ถูกใจแล้วนะ ซึ่งมองว่าน่าจะเป็นตัวคุณ นะคะ แต่เขาเองอ่ะ เขาชอบไหม เขาชอบนะ ได้ใช้เวลาอยู่กับคุณ เขามีความสุข เขา happy แต่ติดอยู่อย่างหนึ่งคือเขายังชอบแบบตัวปลิวๆอยู่อะ นึกออกไหม ยังไม่ชอบอะไรที่อยู่ใน กรอบหรืออะไรอย่างเงี้ย ชอบแบบ ใช้เวลาสังสรรค์ไปไหนมาไหนโดยที่ไม่ต้องมีอะไร มาครอบเขาหรือว่ามากำหนดกฎเกณฑ์อะไรเขา เขารู้สึกว่าแบบนี้มันก็ happy ดีนะคะ มันก็ดูมีความสุขทุกอย่างมันดูแบบ ไพ่มันออกมาในแนวบวกมากๆเลยนะคะ happy ทั้งคู่ แต่ประเด็นคือตัวคุณน่ะดูจะมีความต้องการที่จะพัฒนามากกว่าของเขาไม่ได้แปลว่าเขาไม่อยากพัฒนานะ แต่เขารู้สึกว่า มันยังมีอิสระอยู่อะ เขายังต้องการอิสระอยู่นะคะ ขอขยายเพิ่มเติมนะคะ สถานการณ์ความรักป่วยนะคะ บูลลี่นะคะ คำสัญญา ทำบุญนะคะ จะมีการทำบุญหรือมูเตรูบางอย่างเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ แต่ว่าดูเหมือนกับว่าคนรอบข้างหรือคนอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจในความสัมพันธ์ของคุณ หรืออาจจะไม่ได้ support นะคะ ความรักของคุณครั้งนี้เท่าไหร่ นะคะ ฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไง คำสัญญาอาจจะมีคำสัญญาบางอย่างร่วมกันด้วยนะระหว่างคุณกับเขาเนี่ย โอเค อะไรก็ได้นะคะ ดูจะไม่ค่อยเรื่องมากเท่าไหร่ แต่เขาจะติดเพื่อนนะ เขารู้สึกว่าเขายังอยากที่จะเข้าสังคม อยากที่จะไปไหนมาไหนกับเพื่อน เพราะถ้าความสัมพันธ์เนี่ยมันขยับขยายขึ้นไปเป็นการมีแฟน เขากลัวว่า นะคะ เขากลัวว่าการที่เขาจะได้ไปอยู่กับเพื่อนฝูง การสังสรรค์นะคะ ไปเที่ยวใดๆเนี่ย มันจะลำบากมากขึ้น หรือมันจะยากขึ้นนั่นเอง นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เขารู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะพัฒนาเนาะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง The Moon 4ถ้วย เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมนะ ถ้าคุณจะหยิบยื่นอะไรบางอย่างมา เช่น เฮ้ย เราจะ คอมมิตเมนต์ กัน เราจะเป็นแฟนกัน เราจะเป็นคำถามในเชิงแนวเนี้ย เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะตอบ และเขาก็กลัวว่าคุณจะผิดหวังหรือเสียใจในตัวเขาเหมือนกันนะ แต่ใดๆคือเขาชอบคุณมากนะ เขาชอบคุณมาก แต่ปลายทางหรือจุดหมาย หรือเป้าหมายหรือจุดประสงค์ของความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่ะ มันยังมีความแตกต่างกันอยู่ คุณยังมีความต้องการที่อยากที่จะพัฒนา แต่ตัวเขายังไม่พร้อมนะคะ เขายังไม่พร้อม ฝั่งคุณล่ะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง 10ถ้วย เป็นทุกอย่างมากเลยในใจ ก็คืออยากเติบโตไปกับเขา อยากให้จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับเขา คุณกลัวการโดนตัดจบ คุณกลัวว่าเขาจะเทคุณ คุณกลัวว่าเขาจะหักดิบกับความสัมพันธ์ มันมีความกลัวที่อยู่ลึกๆข้างใน แต่ใดๆคือเวลาที่ได้ใช้เวลากับเขาคุณแฮปปี้ คุณมีความสุข คุณอยากที่จะสตาร์ฟนะ เวลาตรงนั้นเอาไว้อะ และอยากให้มันเป็นอย่างนั้นตลอดไป นะคะ โอเเค ไปต่อกันที่บทสรุปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ Strength นะ การพยายามควบคุม control ระวัง energy ตรงนี้ด้วยนะคะ กล้ากล้ากลัวกลัวหรือมีความระแวง มีความกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ 5 เหรียญ 10 ดาบ Chariot กลัวการจะไม่ได้ไปต่อกลัวใจตัวเองนะคะ อันนี้เป็นความคิดของความกลัว เมื่อไหร่ที่สถานการณ์เริ่มนิ่ง เริ่มอยู่ในจุดที่นิ่ง คุณยิ่งมีความกังวลสูงขึ้นนะคะ ดังนั้นขอให้ขับเคลื่อนไปที่ energy ด้านบวกนะคะ ของความสัมพันธ์และเข้าใจนะคะ เข้าใจในจุดยืนของตัวเขา และพยายามที่จะให้ตัวเขานั้นเข้าใจในจุดยืนของความต้องการของตัวคุณด้วยนะคะ อยู่ตรงกลางให้มากที่สุดนะ Reconciliation นะคะ Playfulness นะคะ ถ้าบางคนในที่นี้นะคะ มีการแบบ ห่างหายกันไปหรือมี ทะเลาะปากเสียงกันในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 เนี่ย ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ และมองว่าคุณและคนคุยของคุณคนนี้ค่อนข้างเด่นว่าจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนในอดีต เคยเป็นคนเก่า คนรักเก่า ในอดีตชาตินะคะ หรือชาตินี้ก็ตามนะคะ เคยรู้จักกันมาก่อน เคยรักกันมาก่อนนะคะ เป็นลักษณะนี้ดังนั้นความสัมพันธ์เนี่ย มันจะตัดกันค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะคะ Playfulness มองว่าให้โฟกัสไปที่ความสุข ความสนุกสนาน ความสุข เก็บเกี่ยวมัน แต่ก็อย่า ลงใจไปมากกว่าที่เขาลงใจให้เรานึกออกไหม นะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ไพ่สถานการณ์คนมีคู่นะคะ จะเป็นยังไง ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ มาดูสถานการณ์ในฝั่งคุณนะคะ Ace of Swords The Sun การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของความสัมพันธ์ ปัญหาที่ยืดเยื้อกันมาก่อนหน้านี้จะได้รับการเคลียร์ใจ การแก้ไขนะคะ กลับมาพูดคุยกันได้ดีขึ้นนะคะ แต่มันดีได้ช่วงหนึ่งนะคะ มันเป็นเหมือน up and down นะคะ on and off up up เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวดี เดี๋ยวหาย เดี๋ยว 3 วันดี 4 วันไข้ ขึ้นขึ้นลงลงไบโพล่านิดหนึ่งสำหรับความสัมพันธ์ของคุณ แก้ไขกันได้ เริ่มต้นกันใหม่อีกสักผ่านไป 2-3 วัน มีปัญหาอีกแล้วนะคะ ปัญหาเดิมบ้าง ปัญหาใหม่บ้าง เลยทำให้ มันจะดีก็ดีไม่สุด มันจะร้ายมันก็ร้ายไม่สุดนะคะ ความสัมพันธ์6ดาบ ช่วงของสิ้นเดือนเนี้ยค่ะ อาจจะมีความห่างกันนิดนึงนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ ขยายนิดนึงนะ 7เหรียญ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดกันขาดออกไปนะ ฟังเขาล่ะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไง Wheel of Fortune 7ถ้วยนะคะ มันเป็นความคิดมากในตัวเขาอ่ะ มันเป็นความคิดมากในฝั่งของเขา นะคะ การกลับมาปรับความเข้าใจกัน แต่สิ่งที่ทำให้มันมีปัญหาอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของความคิดความมโน คือเขาเป็นคนคิดแล้วจับโยงอันนั้นอันนี้อันนู้นอันนั้นนะคะ แล้วบางสิ่งบางอย่างในความคิดของเขามันก็มากกว่าความเป็นจริงไปด้วย นะคะ ถามว่าเขามีเซนส์ไหม เขาก็มีเซนส์นะ เขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับอยู่หรือเปล่า มีใคร คือเขามองว่าตัวคุณน่าจะปกปิดหรือปิดบัง สิ่งที่เขาควรจะรู้เอาไว้หรือเปล่านะคะ มีการแอบเช็ค แอบส่องบางอย่างนะคะ แล้วก็เครียดเอง เครียดแล้วก็แผ่ energy มาในฝั่งของคุณ นะคะ แผ่ energy มาในฝั่งของคุณ เหนื่อยใจพอสมควรนะคะ สุดท้ายแล้วคนที่จะต้องรับ energy น่าจะเป็นฝั่งคุณนะคะ ส่วนคนที่ส่ง energy ลบเนี่ยจะเป็นมาจากฝั่งเขานะคะ ถ้าไพ่ไม่สลับนะ แต่ใดๆคือไพ่สลับกันได้นะคะ ต่อไปขยายสถานการณ์ความรักของคุณกับเขานิดนึงนะคะ ขยายเพิ่มเติมสถานการณ์ฝั่งคุณบริวารนะคะ ไนท์แมร์ กลั่นแกล้ง ติดสินบน เป้าหมาย จริงๆแล้วอ่ะ มันเหมือนมีคนพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหา น่าจะเป็นคนนอกนะคะ เข้ามานะคะ ซึ่ง คุณมองว่าเรื่องราวที่มันเป็นปัญหามันผ่านไปแล้วอ่ะ มันควรที่จะดีขึ้นได้แล้วนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่า มันเป็นอะไรที่คาราคาซัง นะคะ เหนื่อยใจ คุณอาจจะพยายามแบบ ทำดีกับคนรักในช่วงที่มันเริ่มจะดีขึ้นอ่ะ แต่ตัวเขามันก็ดีขึ้นในนิดนึง แล้วตัวเขาก็วนกลับไปคิดมากจนทำให้รู้สึกว่า มันเหนื่อยนะคะ มันเหนื่อย เป้าหมายที่คุณวางไว้กับเขาอ่ะ มันเริ่มจะลำบากใจน้อยหน่อยนะคะ หน่อยๆ ฝั่งเขาล่ะคะ เป็นยังไง กรวดน้ำนะคะ เขาพยายามที่จะ ให้อภัยกับสิ่งที่ผ่านมานะคะ แล้วโฟกัสกับปัจจุบันเห็นไหม เพ้อฝัน daydream นะคะ ความมโนความคิดไปเองค่อนข้างจะเยอะนะคะ พิธีกรรมก็คงจะเป็นลักษณะของ นั่นแหละค่ะ เซนส์ต่างๆของเขาที่เขาคิดว่ามันก็มีไหม มันก็มีนะคะ แต่บางอย่างอ่ะมันมีการแบบมโนไปเองก็เยอะเหมือนกันนะคะ เขาอยากที่จะริเริ่มความสัมพันธ์ อยากได้การดูแล แล้วก็อยากที่จะดูแลคุณให้ดีกว่านี้ แต่ในเรื่องของความมโนเนี่ยค่ะ ความคิดเยอะ ความคิดไปเองต่างๆ มันทำให้ เกิดปัญหาขึ้นมาอีกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณล่ะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ 8 เหรียญ 6 เหรียญ เขาเห็นถึงความตั้งใจของคุณนะ ที่คุณพยายามที่จะทำดีกับเขาอะนะคะ ที่คุณพยายามจะทำดีทุ่มเทใดๆกับเขาก็แล้วแต่ แต่เขามองว่ามันยังไม่มากพอสำหรับเขาอะค่ะนะคะ มันยังไม่มากพอสำหรับเขา ตัวเขาพยายามที่จะควบคุม control สถานการณ์ความรัก นะคะ แต่เขามองว่าตัวคุณก็ดูจะไม่ค่อยคล้อยตามในสิ่งที่เขาพยายาม control คือมองง่ายๆว่าสิ่งที่เราพยายามไปอะ มันไม่พอสำหรับเขา ส่วนสิ่งที่เขาพยายามต้องการจากเราอะ มันก็ไม่พอ อยู่ดีนะคะ เหมือนต่างคนต่างมันมีความไม่พอดีกัน นะคะ มันมีความเยอะไป มันมีความน้อยไป หาจุดที่มัน balance ค่อนข้างจะยาก นะคะ โอเค ส่วน ตัวคุณนะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา สี่ไม้เท้านะคะ Tower บ้านไหม้เลยทีเดียวนะคะ เหนื่อยกับความหึงหวงของเขา เหนื่อยกับการสื่อสารเจรจาแล้วคุยกันแล้วแบบ มันก็ต้องเป็นปัญหาอีกอะไรอย่างเงี้ย แทนที่ว่ามันจะดีขึ้นแล้วนะ สี่ไม้เท้า แต่ Tower คือ ผุดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ คุณก็เหนื่อยจนคุณแบบโอกาสที่คุณจะระเบิดอารมณ์อะค่อนข้างสูงเหมือนกัน ระเบิดอารมณ์แบบ ถ้าไม่พูดแรงไปเลยก็คือ ถอยออกมาก้าวหนึ่งแบบเงียบๆนะคะ มันไม่ไหวอะนะคะ Tower มันไม่ไหวแล้วอะ เก็บมาจนระเบิดในท้ายที่สุด มันเหนื่อย เหนื่อยใจในความสัมพันธ์ มันไม่มีความพอดีกันอะนะคะ โอเค สุดท้ายบทสรุป Ace of Swords นะคะ Knight of Wands Page of Swords นะคะ Wheel of Fortune ความสัมพันธ์นะคะ มันเปลี่ยนไปนะคะ Ace of Swords คือปัญหามาได้รับการคลี่คลาย มีการพูดคุยคลี่คลายแล้ว แต่สถานการณ์มันกลับมาดีขึ้นได้ระยะหนึ่ง แล้วก็กลับไปร้ายขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะคะ อาจจะต้องปล่อยวาง ทำใจอย่างเดียวเลยคือทำใจปล่อยวาง ตัวเราก็อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะต้องได้ดั่งใจเรา นะคะ ส่วนถ้าเป็น part ของตัวเขานะคะ คนรักของสิงห์เข้ามาดู ก็จะต้อง ไม่คาดหวังในตัวของคนรักเหมือนกันนะคะ คุณกับเขาเนี่ยมีสัญญาณของเนื้อคู่นะ มี chemistry ที่โดดเด่นนะคะ มีความผูกพัน มีแรงปรารถนาต่อกันค่อนข้างสูงนะคะ แต่เสียอย่างเดียวคือ สิ่งที่ต้องเรียนรู้กันไปก็คือการยึดติดนะคะ ยึดติดอยู่กับสิ่งที่เราต้องการ จะต้องมองเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากขึ้นปรับแก้กันไป นะคะ ไม่ได้แปลว่า soulmate เราจะเลิกกันไม่ได้นะคะ ก็เลิกกันได้ แต่จะวนกลับมาอีกที แล้วจะทำให้มันดีขึ้นได้ไหม อันนี้คือประเด็นนะคะ โอเค คลิปของสิงห์ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณในทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ